หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ นี่จัดร้านเสร็จคนเข้าเพียบเลย นะตอนนี้มีออเดอร์รอไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปทักทายน้องเบสในร้านกันนะครับ นี่ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะ
แต่เพื่อนใส่สี ไม่ใส่หอย
นี่ น้องเบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อุ้ยผู้ช่วยใครอะสวยจังเลยผู้ช่วยสวัสดีครับ นี่ อันนี้เป็นยำอะไรเอ่ย
สองไข่ค่ะ
สองไข่มีไข่อะไรไข่อะไร
ไข่ปูไข่แมงดาค่ะ
ไข่ปูไข่แมงดาแบบนี้เท่าไหร่
150ค่ะ
150 บาทนี่ แยกน้ำยำเหรอครับ
ค่ะ
<coughs> นะก็จะมี ปูม้า มีไข่แมงดา หอยนางรมนี่ตัวใหญ่ๆเลย <coughs> วัตถุดิบจัดเต็มเหมือนเดิม อันนี้เป็นยำปูม้า เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นใกล้ๆน้องเบสทางนี้ร้อนร้อน โหปูมีไข่ด้วย
ค่ะสด
นี่ นี่โอ้โห ไข่ ตรงนี้ลูกค้าสั่งกี่อย่างอ่ะ
สองค่ะ
สองอย่างนะครับ นี่ อันนี้เป็นปูบ้านนะครับ ก็จะเนื้อ แน่นๆ สดๆ หวานๆ
ข้าวอันนี้ล้างน้ำให้พี่ก่อน
น้องเบสได้สี่ตัวเลยเหรอยำปูมา
ค่ะหนูใส่สี่เลย
เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
100เดียวค่ะ
100 บาท นี่ไหนยกมาดูใกล้ๆหน่อย นี่ให้แบบนี้เลย100 บาท นี่โหสดๆ แน่นๆ ตอนนี้ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะ นี่มาดูทำน้ำยำ อันนี้แบบไม่ปลาร้านะ
ค่ะแบบไม่ปลาร้าค่ะ แล้วก็ต่อด้วยอะไรมาม่าทะเล
มาม่าทะเลแต่พี่เขาไม่เอาของอย่างเดียวใช่ไหมคะพี่
ทานเผ็ดไหมคะ ยำไปเลยหรือแยกน้ำคะ ยำเลยนะคะ มีถ้วยปิดฝากับถุงค่ะ
อ๋อ ใส่ถ้วยปิดฝาได้
อันนี้ของใครพี่
ใส่ถ้วยปิดฝาพร้อมทานเลย
เดี๋ยวพี่เขามา
อันนี้เป็นยำอะไรน้องเบส
มาม่าทะเล
มาม่าทะเล ราคา
70ค่ะ อ๋อของพี่ได้แล้วค่ะไม่ทันค่ะ คุณน้องอ้อม
เดี๋ยวมาดูยำขนมจีน
แยกน้ำนะเฟิร์น
ฮะยำขนมจีนแยกน้ำ
สองชุดใช่ไหมพี่ ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งสองห่อ
โอเคค่ะ
อีกชุดหนึ่งหนึ่งห่อ ใช่ไหม
ทั้งหมดชุดเดียวป่ะพี่
สองชุดชุดละสองห่อ
เป็นสองชุด
อ๋อเป็นสองชุด น้องเฟิร์นจุ่มทีเดียวมาในนั้นอ่ะ
ยำขนมจีนขายเท่าไหร่น้องเบส
70ค่ะ
70 บาท
น้องเฟิร์นเอายำหมูประกอบใส่ถุงแยกต่างหาก ชุดหนึ่งห่อ
นะของทะเลแมลงวันก็จะเยอะนิดนึงนะ
ของพี่เขาเท่าไหร่
นี่ อันนี้มีเห็ดหูหนูไว้ด้วย
ค่ะยำรวม จ้าของที่80
จะ 70
80 กับ70
150
150ค่ะ
นะบอกให้เลยว่าจัดร้านเสร็จนี่ลูกค้า เข้ารัวๆเลยนะครับนะ
ค่ะ ให้หนูยำไปเลยเนาะพี่เผ็ดกลาง
พี่คะเอาสองยำ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องเปรี้ยวไม่ต้องเปรี้ยวมาก
นี่หลังร้านก็เข้าหน้าร้านก็เข้า
อยู่บนรถหรือเปล่า อยู่บนรถ
เจ้าหมูยอเท่าไหร่
ยำหมูยอ70ขอบคุณนะคะ น่าจะอยู่ในรถนะลูก ค่ะ
ลูกค้าบอกลูกค้าเดี๋ยวเดินเหยียบ
อันเนี้ยมีสองชุด มีสองชุดน้องปุ๊กไอ้น้องเฟิร์นมียำรวม
อันนี้เป็นอะไรน้องเบน
น้ำยำขนมจีน
น้ำยำขนมจีน เราจะใช้เป็นพริกผงนะ
พริกผงกับพริกสดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ จ้า รวมเนาะ
แล้วก็มาม่าก่อน
นี่บอกให้เลยว่า70 บาทนี่จับใส่ให้ไม่ยั้ง ได้ทั้งแซ่บทั้งอิ่มทั้งจุกนะมาร้านนี้นะครับ นะก็ขอบคุณ FC จากสมุทรปราการนะ ที่วันนั้นมานั่ง ทานยำที่ร้านนะ แล้วมานั่งชมแม่ค้าบอกแม่ค้าน่ารักด้วย
อืมขอบคุณค่ะ อืมได้แล้วค่ะ ของลูกค้า140 บาท โค้กแก้วหนึ่ง
เอาธรรมดา ธรรมดาโค้กแก้วหนึ่ง
น้องเบเอ้ยน้องเฟิร์นพี่เบสขอถุงหน่อยเลยลูก
เมื่อกี้มาม่าห่อเดียวใช่ไหม
ค่ะ
มาม่าห่อเดียวยังถุงขนาดนั้นเดี๋ยวดูมาม่าสองห่อนะ
ไม่เฟิร์นเอาสองห่อใส่เห็ดไปให้เขาหน่อยลูกใส่
ใส่อะไรใส่หูหนู หนูใส่อะไรไปอ่ะ
เห็ดหูหนูค่ะ
หูหนูนะ นี่บอกให้เลยว่าวันนี้น้องเบสยกมาทั้งทะเล แมงดาปูม้าเพียบ ไม่ได้หมดแค่นี้นะ ยังเลี้ยงไว้ที่บ้านอีกนะน้องเบส <laughs> ปูม้านี่มาส่งกันเป็นๆเลยโอ้โห ดูนี่ ล้นกระมัง กระมังนี้80 บาท
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเขาได้ยิน ว่าแยก
โอเค
ต่อด้วยเมนู
ต่อด้วย ยำรวมกับอะไรแล้ว ยำสามหอยกับยำรวมลูกค้าคะสามหอยน้ำปลาร้าป่ะ
เดี๋ยว
มาม่าได้แล้วค่ะ
เรามาดูยำสามหอยปิดท้าย
ขอบคุณนะคะ แต่จะติด
เดี๋ยวมาดูยำสามหอย
ยำรวม
ขอสามหอยก่อน ปิดคลิปที่สามหอยนะครับ นี่หอยที่หนึ่ง หอยน้องเบสเอ้ยหอยแมงภู่
หอยแมงภู่
หอยที่หนึ่งนะครับ
ผักโขก มีค่ะ
ไปจ้ะ
150ค่ะถ้าสามไข่200ค่ะ
แห้ง แห้งรวมบ้านหนึ่ง
ค่ะสักครู่นะคะ
นี่มี หอยแมงภู่ หอยนางรม แล้วก็หอย
หอยตะแคงค่ะ
ตะแคง <laughs> นี่ อันนี้ปลาร้า
ค่ะ
นี่โอ้โห สีน้ำปลาร้านี่ข้นๆเลยจ้นๆเลย
สวัสดีค่ะ หอมเจียวค่ะ
นี่
พี่ของพี่แห้งเนาะ
นี่ ตามด้วย
หอมเจียวค่ะ
นี่แบบนี้นะ ราคาเท่าไหร่น้องเบส
150ค่ะ
150 บาท นี่โอ้โหน่ากินมากไปแล้วอ่ะสำหรับใครจะมาอุดหนุนร้านนี้นะเปิดขายทุกวันนะเดี๋ยววันนี้ ขอบคุณน้องเบสมากนะครับนะ โอเคครับ